พฤษภาคมนะ พฤษภานะ เขาเรียกว่างานอดรอไม่ไหว งานอดรอไม่ไหวก็คือไม่เอาละเปลี่ยนใจไม่อยากรอ หรือถ้ามันยังต้องชะลองี้ ไม่เอาละเบื่อ คือตอนนี้เครียดเรื่องงาน โดยเฉพาะแบบไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ตามเวลา แล้วที่สำคัญ ถ้ารองานอยู่ อย่าหวัง หวังหนึ่งหวังสองไม่ได้ หวังสามหวังสี่ยังโอเค เดี๋ยวกินนี่ก่อนก็ได้ครับ พฤษภาเนาะ เดี๋ยวดูพฤษภาต่อนะ เดี๋ยวหลับตาดู
อืมตอนนี้หลับตากิน
อืม
ขอทิชชู่
เริ่มพฤษภาคมต่อ ยังไงงานถูกดอง ตำแหน่งถูกดอง มันงานมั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 นมาเด่นแบบด้อยนะ ใครรอเงินก้อน โดยเฉพาะก้อนที่แบบ เอ่อ เงินว่างงาน เงินปลดเกษียณ เงินจากกองทุนหรือเงินที่เราเคยฝาก เงินกำลังจะมาแล้ว ธันวา แต่ไม่ได้มาทั้งก้อน มาเป็น ก็เรียกว่ามาเป็นเหมือนกับก้อนเล็กๆ หรือเป็นเขาเรียกว่า installments ภาษาอังกฤษเนาะ เหมือนว่าเป็นงวดๆ โอเค ดวงพฤษภาคมก็มีเกณฑ์ โดยเฉพาะคนที่เกิดเดือนพฤษภาคมในเดือนธันวาคมมีเกณฑ์ย้ายที่ย้ายทาง ย้าย ย้ายที่พัก หรือย้ายบ้านย้ายช่อง ย้ายห้อง นะ